พี่แอ๋วพาชมต้นไม้นะ อย่างเช่นต้นนี้นะ น้องมีชื่อว่า ต้นนี้นะคะมีชื่อว่า มหานครนะ มหานครกลายนะ มหานครกลายนะ มหานครเขียวนะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้นจริงสวยมากเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ น้องจะเป็นสีเขียวลายใบแบบนี้นะคะ มหานครนะคะ พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ มหานครนะ มหานครหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ไปต้นถัดไปกันนะ ต้นนี้คือแดงมงคลนะคะ แดงมงคลนะ แดงมงคลฟอร์มใหญ่ๆนี้พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ แดงมงคลหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ แดงมงคลนะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าเพชรสยามนะคะ เพชรสยามพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบเช่นกันนะ เพชรสยามหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ วันนี้คลิปนี้พี่แอ๋วมีโปรวันหยุดให้นะคะ รับสามต้นพี่ฟรีค่าส่งให้นะ รับสามต้นฟรีค่าส่งนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ เพชรสยามนะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้คือพิงโกสตาร์นะคะ พิงโกนะ พิงโกนะ พิงโกนะคะ ต้นนี้นะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบเช่นกันนะคะ พิงโกนะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ พิงโกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ พิงโกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้คือโพนะ โพนำเงินนะ โพนำเงิน โพนำเงินพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ โพนำเงินนะ โพนำเงินหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท โพนำเงินนะ โพนำเงินหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ โพนำเงินหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะเดี๋ยวไว้ดูนี่มีหน่อสองหน่อแบบนี้เลยนะคะ มีหน่อสองหน่อนะ ต้นนี้คืออำนาจเจริญนะคะ อำนาจเจริญนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเช่นกันนะคะ อำนาจเจริญนะ รับสามต้นเพียวฟรีค่าส่งให้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ อำนาจเจริญฟอร์มใหญ่ๆกระดูกแดงๆนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ อำนาจเจริญนะ อำนาจเจริญหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ รับสามต้นพี่ฟรีค่าส่งให้นะ รับสามต้นฟรีค่าส่งนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะมุกชมพูฟอร์มใหญ่ๆนะคะ มุกชมพูนะ มุกชมพูฟอร์มนี้เดี๋ยวขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเช่นกันนะ มุกชมพูหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ มุกชมพู มุกชมพูหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าซันดอปนะซันดอปฟอร์มกอนะ ซันดอปนะคะซันดอปนะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะซันดอปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะซันดอปนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะซันดอป ซันดอปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นเกรดมรกตนะเกรดมรกตพี่แอ๋วก็ให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะเกรดมรกตหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ เกรดมรกตนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบต้นถัดไปนะคะต้นนี้กวักมงคลนะ โทษค่ะต้นนี้คือกวักซับพี่แอ๋วพูดผิดขอโทษนะคะกวักซับนะกวักซับกวักซับพี่เอาให้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะกวักซับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ กวักซับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นมหาเศรษฐีนะคะมหาเศรษฐีฟอร์มสีส้มนะมหาเศรษฐีฟอร์มนี้นะพี่ขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะมหาเศรษฐีฟอร์มนี้นะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาท มหาเศรษฐีหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้กุหลาบเงินนะกุหลาบเงินพี่แอ๋วก็ให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเช่นกันนะ จากราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะกุหลาบเงินพี่แอ๋วไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้คือโกสตาร์นะโกลเด้นสตาร์นะโกลเด้นนะโกลเด้นฟอร์มนี้นะฟอร์มกอนะเพียวขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับโกลเด้นนะโกลเด้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะโกลเด้น โกลเด้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โกลเด้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ ต้นนี้นะคะเป็น พิงค์ปานามานะพิงค์ปานามาฟอร์มใหญ่ๆนะคะเพียงไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะพิงค์ปานามาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ พิงค์ปานามาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะฟอร์มใหญ่ๆนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะต้นนี้คือจักรเพชรนะ จักรเพชรจักรเพชรฟอร์มนี้เปียวขอที่สองร้อยสามสิบนะคะจักรเพชรสองร้อยสามสิบบาท จักรเพชรสองร้อยสามสิบนะคะสองร้อยสามสิบนะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นมหาเศรษฐีสีทองนะมหาเศรษฐีสีสีทองนะเปียวขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทนะคะมหาเศรษฐีสีทองมีฮาร์ปด้วยนะใบล่างนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมหาเศรษฐีสีทองนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้คือ พาร่ำรวยนะคะพาร่ำรวยฟอร์มกอใหญ่ๆนะเบียร์ขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะพาร่ำรวยหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ พาร่ำรวยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบนะคะพาร่ำรวยหนึ่งร้อยหกสิบนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นกำไลทองนะ กำไลทองฟอร์มนี้นะคะกลายชมพูแบบนี้นะเปียขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะกำไลทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต้นใหญ่ๆเลยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะรับสามต้นพี่ฟรีค่าส่งให้เลยนะคะ รับสามต้นเพียวฟรีค่าส่งให้นะต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่า วาเลนไทน์นะวาเลนไทน์วาเลนไทน์ฟอร์มนี้เปียวขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะวาเลนไทน์หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ วาเลนไทน์นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบ ต้นนี้คือกวักมหามงคลนะคะ กวักมหามงคลฟอร์มนี้สีเปิดเปิดสีแจ่มๆแบบนี้นะพี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ กวักมหามงคลหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ กวักมหามงคลนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะกายางใหญ่นะคะ หรือว่าเศรษฐี เศรษฐีหยิบเงินหยิบทองนะคะ เศรษฐีหยิบเงินหยิบทองนะ หรือว่ากระยางใหญ่นะคะ ต้นกระยางใหญ่หรือว่าเศรษฐีหยิบเงินหยิบทองเป็นไม้เก่านะคะ ไม้ไม้ ไม้เก่าไม้โบราณนะ แต่ว่าสีสวยนะคะ เศรษฐีหยิบเงินหยิบทองนะคะเพียวขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ เศรษฐีหยิบเงินหยิบทองหนึ่งร้อยสี่สิบบาทฟอร์มใหญ่ๆนะคะ ใส่ในงานหน้ากระถางสิบเอ็ดหรือสิบสองนิ้วได้เลยนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นเลดปานามานะ เลดปานามาฟอร์มกอนี้พี่ขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เลดปานามาฟอร์มกอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เลดปานามานะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เลดปานามาฟอร์มกอหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้นะคะ เป็นสำเภาทองนะ สำเภาทองฟอร์มกอนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ สำเภาทองหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ สำเภาทองหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต้นนี้คือมิดเวิลด์นะ มิดเวิลด์ต้นนี้สีเปิดสวยมากเลยนะคะ มิดเวิลด์นะ มิดเวิลด์พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มิดเวิลด์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มิดเวิลด์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้เป็น God Army นะคะ God Army นะ God Army หลังใบเป็นแดงๆแบบนี้นะคะ God Army นะ God Army เพียงให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ God Army ฟอร์มใหญ่ๆนะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หรือว่ากำไลนาคนะคะ God Army นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ คำคูณส้มนะคะต้นนี้คำคูณส้มไม้สิบกว่าใบนะคะยอดใหม่เพิ่งบานมานะคำคูณส้มพี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ คำคูณส้มนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คำคูณส้มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นถัดไปนะคะต้นนี้คือมรดกโลกนะมรดกโลกพี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะมรดกโลกนะฟอร์มห้าใบหกใบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มรดกโลกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะมรดกโลกนะต้นนี้คือลูกไม้เจ็ดสีนะลูกไม้เจ็ดสีฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะลูกไม้เจ็ดสีหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสวยๆ ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้คือช้างแดงนะช้างแดงพี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะช้างแดงฟอร์มนี้สีเปิดสวยมากเลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะช้างแดงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ช้างแดงหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนะ ดูอัญมณีสามสีนี่ก่อนสีเปิดสวยมากเลยนะคะอัญมณีสามสีสีเปิดสวยมากๆเลยนะอัญมณีสามสีนะพี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะอัญมณีสามสีหนึ่งร้อยหกสิบนะคะฟอร์มนี้นะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะอัญมณีสามสีฟอร์มใหญ่ๆนะคะสวยๆนะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ ต้นนี้คือลูกไม้นะคะลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้ของบารมีเศรษฐีนะลูกไม้ของบารมีเศรษฐีนะฟอร์มนี้พี่ขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะลูกไม้บารมีเศรษฐีหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบ ต้นนี้คือทองพันช่างนะคะทองพันช่างนะทองพันช่างฟอร์มนี้นะพี่ขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะฟอร์มใหญ่ๆนะ ทองพันช่างนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสวยๆเลยต้นนี้ก็สวยสีเปิดสวยมากเลยนะคะน้องมีชื่อว่ารวยทุกวันนะรวยทุกวันฟอร์มนี้นะ รวยทุกวันพี่ขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะรวยทุกวันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสีเปิดสวยมากๆเลยใบเล็กๆสวยๆนะคะ สีชมพูนะ น่ารักเลยนะคะใส่ในกระถางสีขาวนะคะจะน่ารักมากเลย ต้นถัดไปนะคะต้นนี้คือพิงโกนะต้นนี้คือโก โกโทษค่ะต้นนี้คือโกสตาร์นะโกลเด้นสตาร์นะโกลเด้นสตาร์กลายนะ น้องจะออกเป็นสีทองชมพูนะคะสีทองชมพูแบบนี้นะคะฟอร์มกอนะพี่ขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะโกลเด้นสตาร์นะสีหวานละมุนเลยนะคะ โกลเด้นสตาร์นะคะน้องกลายนะกลายเป็นสีชมพูโอรสสวยมากนะคะสีหวานละมุน เดี๋ยวขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยหกสิบนะต้นถัดไปนะต้นนี้คือพีชนะคะพีชปานามาฟอร์มนี้นะแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสำหรับพีชปานามาฟอร์มกอนี้นะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะพีชปานามา พีชปานามาหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นทองไหลมานะทองไหลมาฟอร์มนี้เพียขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ทองไหลมาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะทองไหลมา ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้คือซูซานนะซูซาน ซูซานฟอร์มนี้นะซูซานซูซานเบียขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะซูซานนะซูซานฟอร์มใหญ่ๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะซูซาน ซูซานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับซูซานนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะต้นถัดไปนะคะต้นนี้นะน้องมีชื่อว่า หลักทรัพย์ขาวนะหรือว่าหลักทรัพย์สีทองนะหลักทรัพย์ขาวหรือกวักทรัพย์สีทองนะกวักทรัพย์นะคะ กวักทรัพย์ขาวแล้วกวักทรัพย์สีทองนะคะฟอร์มนี้ต้นนี้มีแต้มด่างชมพูแบบนี้ด้วยนะใบนี้นะเปียกขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะฟอร์มนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หลักทรัพย์ขาวหรือว่าหลักทรัพย์สีทองนะคะกวักทรัพย์โทษเรากวักทรัพย์ขาวกวักทรัพย์สีทองนะคะเพียขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ถูกใจต้นไหนชอบต้นไหนสามารถคุยกับพี่ได้นะรับหลายต้นมีราคาพิเศษให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ร้านพี่แอ๋วด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ